สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามากินแกงส้มริมรั้วอีกแล้วนะครับ ก็มีผักปัง ลองเอามาแกงส้มดูนะครับ แล้วก็คะน้าเม็กซิกันหรือผักผงชูรสนะครับ เดี๋ยวมาลองทำดูวันนี้เป็นแกงส้มกุ้งสดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำแกงส้มนะครับจะผมจะบอกคร่าวๆผมถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะครับผมก็มีพริกแกงผมก็ซื้อมาจากตลาดแล้วก็โขลกรวมกับปลาไว้แล้วผมก็เอาทิ้งไว้เวลาจะกินเมื่อไหร่ผมก็ออกมาแล้วก็ น้ำตาลนะครับแล้วก็ มะขามเปียกนะครับตอนนี้ผมก็ปรุงรสได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ผักลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาใส่ ผัก แล้วก็ทานได้เลยครับแค่นี้ครับจบครับแล้วก็กุ้งเดี๋ยวผมใส่ไปในนี้เลยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอากุ้งนะครับนี่กุ้งทำเสร็จแล้วนะครับหางอะไรออกกุ้งตัวใหญ่ๆวันนี้ กุ้งผมเหลือมาจากทำโต๊ะจีนนะครับ แล้วก็ดูเร่งไฟให้มันเดือดนิดหนึ่งนะครับ อย่าไปคนมานะครับช่วงนี้ ตอนนี้ผมมือ เร่งไฟไปทีเดียวก็กุ้งเริ่มสุกเริ่มลอยสุกมากก็จะไม่หวานนะครับผมก็จะเอาผักใส่ไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ผักใส่ตอนนี้คอยให้เดือดอีกทีก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะครับ แกงส้มกุ้งสดนะครับผมไม่ใช่แกงเลียงวันนี้เป็นแกงส้ม น่าทานมากเลยครับ สีสัน รสชาติแบบภาคกลางนะครับแต่เอาผัก คะน้า เม็กซิโก หรือผักผงชูรสหรือแล้วก็ผักปังนะครับสองอย่างรวมกันกับคะน้า เป็นผักริมรั้วเรานะครับลองมาทำดูแกงส้มกุ้งสดนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมมาแล้วครับแกงส้มนะครับผักริมรั้วข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่าทานไหม ขอชิมน้ำนิดหนึ่งนะครับ ผักนะครับ ผักคะน้าชายาผักผงชูรสผักคะน้าเม็กซิโกแล้วแต่จะเรียกนะครับ ตัวเนี้ยมัน มีสรรพคุณหลายอย่างข้อดีเยอะมากเลยมีแคลเซียมมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างนะครับ แต่กินดิบไม่ได้นะครับเน้นอีกทีกินดิบไม่ได้ ตัวนี้จะทำความกรอบแล้วก็อร่อยรสชาติ เหมือนใบมันนะครับ ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ผักปังผักปังบ้านเรานะครับ ทั้งผักทั้งสองชนิดผมไม่ไม่เคยเอามาทำนะครับผมก็เพิ่งมาทำ แล้วก็ผักปังเนี่ยมันก็จะออกลื่นๆแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะของมันในผักปังนะครับ แต่รวมๆกันแล้วก็อร่อยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผักริมรั้วที่เราเก็บมาทานแล้วปลอดสารพิษอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากครับผม